สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณนุชครับสวัสดีคุณเชอรี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ คุณหมอครับเพื่อนผมมาไปตรวจตามาครับแล้วพบว่าเป็นโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมผมอยากทราบครับว่าโรคนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
โรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อมนะครับหรือทางการแพทย์เรียกว่าโรค AMD นะครับสาเหตุเกิดจากในดวงตาเรานะครับมีเซลล์พี่เลี้ยงหรือ RPE เซลล์บริเวณจุดรับภาพตรงกลางนะครับมีการเสื่อมนะครับทำให้บริเวณจุดรับภาพตรงกลางจอประสาทตานะครับมีการบวมขึ้นนะครับแล้วก็มีเลือดออกนะครับดังนั้นคนไข้จะมีอาการก็คือมองภาพเป็นบิดเบี้ยวนะครับแล้วก็อาจจะมองภาพตรงกลางมีเป็นจุดดำใหญ่นะครับทำให้มองไม่ชัดนะครับจริงๆคนไข้สามารถตรวจเช็คเองที่บ้านได้โดยการใช้ Amsler Grid Chart นะครับดูว่ามีเส้นชาร์ตมันเบี้ยวไหมนะครับแต่ถ้าตรวจเจอว่ามีปกติควรรีบไปพบจักษุแพทย์โดยเร็วนะครับเพื่อจักษุแพทย์จะได้ตรวจวินิจฉัยนะครับทางการแพทย์เรามีเครื่องเลเซอร์ในการสแกนให้เห็นจุดรับภาพตรงกลางให้ละเอียดขึ้นนะครับซึ่งจักษุแพทย์สามารถให้การรักษาโดยการฉีดยาทำให้จุดรับภาพยุบบวมแล้วก็เลือดจางลงไปนะครับต้องมีการป้องกันด้วยในการทานพวกวิตามินอาหารเสริมพวกที่มีสารลูทีนนะครับหรือพวกซิงค์สังกะสีแล้วก็พวกเบต้าแคโรทีนนะครับเพื่อช่วยป้องกันและชะลอไม่ให้เกิดจุดรับภาพตาเสื่อมมากขึ้นนะครับ
หูฟังชื่อโรคก็น่ากลัวแล้วอะ
ใช่ครับดีนะครับที่คุณหมอให้ข้อมูลมาเราจะได้รู้จักวิธีป้องกันและอย่างนี้ก็อุ่นใจขึ้นด้วยครับ
อ๋อ อืมใช่ถ้าอย่างนั้นเราขอบคุณคุณหมอนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะต้องขอบพระคุณคุณหมอนะคะที่แนะนำ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เรื่องดีๆให้กับเราได้ป้องกันกันค่ะ